มาครับผมเรากำลังจะเปิดกระสอบเขาเรียกว่าอะไรวะไอ้นิก
กางเกง workwear Carhartt
กางเกง workwear Carhartt แต่ก็มี Carhartt ด้วยอะไรด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าได้อะไรไปบ้าง เพราะว่าที่เปิดไปลูกล่าสุดได้ double knee เก้าตัว
อ่า
เรียกกระพือจัดแต่ว่าวันนี้ไอเนมโจไม่อยู่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าได้อะไรบ้างไป
ติดตามชม
โยสวัสดีครับ ครับผมมาแล้วครับตัวแรกเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นอะไร โอ้โหนี่ครับกางเกง Carhartt นะครับผม
อันนี้เป็นยีนธรรมดานะ
ยีนธรรมดายีนธรรมดาไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ
โอเค
เอวดีนะเอวสามสาม ตัวต่อไปครับ เห็นแววครับเห็นแววเห็นแววหรือเปล่า
เดี๋ยวติดตามให้ติดตามท้ายคลิปแล้วกัน
อ่าเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูดูเรื่อยๆเฮ้ยเฮ้ยแต่กูว่าตัวเนี้ย double knee ดูจากการที่กูเปิดบ่อยๆแล้ว
ใช่เนี่ย double เมื่อกี้แหละ
ไม่ใช่
เหลืออะไรใช่หน้าเหลืองอะไร
ใช่ใช่เหลืออะไรนี่มาครับ
Double knee bro yes sir
ไปดี
แยกแยกไว้แยกไว้โอเค
ไปดีแต่ไม่ใช่ Dickies
อ้าวไม่ใช่ Dickies เหรอ อ้าว Carhartt หมดเลยนะฮะตอนนี้
Carhartt bro มาจะเอ้ยทำไมอันนี้เขียวอ่ะ ป่ามาเหรอ
ไม่นี่เป้าแบบ custom เป้า
ไม่ใช่อันนี้ปะตูดครับปะตูดอันนี้ถูกเลยครับ
อ๋อ หนึ่ง
นี่ครับนี่ Dickies ครับอุ้ยแต่เป็น Dickies สวยนะเว้ยเป็น Dickies workwear นะ
ไม่มัน เป็น ทรงช่างไง
เออนี่ก็มีผสม Dickies แต่ว่าเปิดมาตั้งนานเจอ Dickies แค่ตัวเดียวเดี๋ยวดูครับ
เนี่ยเยอะแล้วเนาะ
เจอ Dickies แค่ตัวเดียวนะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูว่าจะได้อะไรบ้างค่าอย่างเงี้ย
อย่างนี้คือ cargo Carhartt
เลี้ยวเลยครับ
สีขาว
รีวายริมแดงไปเฮียขนาดนั้น
สีดี
ชอบว่ะสีแม่งเข้มปัดว่ะ เฮีย double knee สีขาวหมอ
เออเป็น รุ่นใหม่
Double knee นะนี่ double knee ก็คือ
ไอ้เฮียแต่เป็นสีขาว
มีไอ้นี่ข้างหน้าครับ
ไม่แต่นี้มันน่าจะไอ้มันไม่มีหมุดน่าจะเป็นปีใหม่ปะ
ใช่น่ารุ่นใหม่พี่
ปีใหม่
โอ้โหแต่ก็ได้อยู่อ่ะ
แต่สีขาวหายาก
แต่สีขาวก็ถือว่าหายาก
หายากครับอืมก็พื้ดิ
อ่า เออ double knee อีกแล้วมาเยอะ
เฮ้ยมามา double knee คุณอยู่ไหนนะอ๋อ
นี่มานี่ดิ
double knee อยู่นี่
เฮ้ยตัวนี้ต่อเลยปะ
เนี่ยต้องตัวนี้อยู่แล้ว
โอ้โห
นี่ครับเรียวๆเลย
ดูดี
เฮีย นี่
ใสดีหรือเปล่า
เดี๋ยวดิเนี่ย
ไม่ดี
อันนี้ถือว่าเป็นหัวใช่ไหม double knee
หัวเลยครับรออะไร
หัวครับหัวครับไซส์สามห้าสามหกเดี๋ยว
โอเค
โอ้โหนี่นะครับเปิดหมดแล้วครับได้ double knee ทั้งหมดเจ็ดตัวแล้ว
เจ็ดตัวครับ
เอาใหม่หมดเลยวะ
หนึ่ง
นี่ฮะแล้วก็ได้ตัวแปดศูนย์ เก้าศูนย์ที่หนึ่งตัวครับ Carhartt ป้ายแบบนี้ครับคือเก้าสิบนะฮะถ้าเป็นอย่างนี้เก้าสิบใช่พี่โยใช่อย่างนี้เก้าสิบนะพี่ อ่าพี่โยนะฮะ
อืม ยิ้มอย่างเดียวเลยพี่โย
นี่นะฮะแล้วก็มีคนจีนมารอด้วยแต่ว่าถ้าใครอยากได้มาที่โซตัสสโตร์นะครับผม See you bro.